สวัสดีค่ะ มาพบกับโบอีกครั้งนะคะ ในช่วงบันเทิงข้างบ้านค่ะ วันนี้นะคะโบมีข่าวข่าวที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับน้องนางเอกสุดฮอตน้องเบลล่าราณีนะคะ และก็หนุ่มตีที่มีภาพหลุดออกจากทางโซเชียลก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าที่เราจะรู้จักกันในนามคุณวิล ชวิณ เจียรวนนท์หนุ่มตีทายาทซีพีนั่นเองค่ะ ว่าสถานะตอนนี้นะคะ ระหว่างน้องเบลล่ากับคุณวิล ชวิณ เจียรวนนท์เนี่ยเอ๊ะสถานะตอนนี้เขาเป็นสถานะอะไรกันนะ เดี๋ยววันนี้โบจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ เชิญฟังได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะ ทางโซเชียลก็ไม่ต้องสืบแล้วนะว่าตอนนี้น้องเบลล่ากับคุณวิลเนี่ยเขาสนิทกันขนาดไหน เพราะล่าสุดนะคะ คุณวิลเนี่ยได้ไปร่วมงานบุญมหากุศลกับน้องเบลล่าราณี ในงานทอดผ้าป่าสามัคคี ที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ที่น้องนางเอกสาวเบลล่าตั้งใจจัดขึ้นเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองนะคะ ซึ่งก่อนเริ่มงานเนี่ยน้องเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าวันนี้เนี่ยชวนเพื่อนๆมาร่วมงานบุญหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือคุณวิลที่มีข่าวกับน้องเบลล่าเนี่ยก็มาร่วมงานนี้ด้วย แล้วก็นักข่าวนะคะพยายามจะถามเรื่องความรักระหว่างน้องเบลล่ากับคุณวิลนะคะ แต่น้องเบลล่าเนี่ยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะน้องเบลล่าบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนนะมาร่วมงานบุญมหากุศลด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นงานหน้าเนี่ยน้องเบลล่ายินดีที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยน้องเบลล่าบอกว่าน้องเบลล่าไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะ ขอไว้เป็นงานหน้านะคะ ที่น้องเบลล่าจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจตามข่าวอัปเดตน้องเบลล่ากับคุณวิลก็รอติดตามในการสัมภาษณ์ครั้งหน้านะคะ แต่รับรองเลยว่าตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนเทใจเชียร์คุณวิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะว่าการที่น้องเบลล่าไปร่วมงานบุญและมีคนมาร่วมงานมากมายขนาดนี้ การที่คุณวิลไปร่วมงานด้วยกับน้องเบลล่าในครั้งนี้ ก็ต้องสนิทสุดๆ เพื่อนๆว่าไหมคะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ โบขอจบการเม้าท์มอยกรุบกริบแต่เพียงเท่านี้นะคะหากเพื่อนๆสนใจอยากฟังอยากติดตามอัปเดตข่าวบันเทิง สามารถฟังได้ในช่องทาง TikTok ของ TV5HDonline นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ